สรุปแล้วคนกี่คนเนี่ยแจ้งยอดได้หน่อย ร้อยแปดเลย ร้อยแปดเก้าสิบเก้านะ นะโมเปินซื่อซื่อเจียมณิฟอนะโมเปินซื่อซื่อเจียมณิฟอ นะโมเปินซื่อซื่อเจียมณิฟอ ก่อนอื่นขอขอโอกาสกราบ หลวงพ่อ พระอาจารย์ ดอกเตอร์ชัยพร ที่มา ร่วมงานในวันนี้จะอยู่กับพวกเราอีกประมาณห้าวันเลยนะก็จะมาสอนเรื่อง กรรมฐานไม่ว่าตอนเช้าวันนี้ท่านมาสายหน่อยนะเลยไม่ได้ให้มาทำกรรมฐานแต่มาก็วุ่นวายหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตอนเย็นก็จะมี ท่านจะมาสอนสมาธิ บำบัดหรือว่าให้นั่งป๊บเข้านิพพานทันทีเลยไม่ต้องมาเกิดแล้ว ดีไม่ดีสาธุดีสาธุ ใครมาถึงที่นี่ก็มาถึงแล้วนิพพานเพราะศาลานี่ชื่อว่าศาลานิพพานแล้วไปไหนมาไปนิพพานมานิพพานอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ ใช่ไม่ใช่ชื่อมันบอกนิพพานแล้วนะ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะเดี๋ยวอาตมาคงจะใช้เวลาประมาณ สามนาทีเอ๊ะสามนาทีไม่ใช่สามสิบนาทีนะจะแนะนำตัวเองสักหน่อยนึง แล้วก็จะได้คุยความเป็นไปเป็นมา ในมาครั้งนี้นะก็สวัสดีเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อตั้งแต่เมื่อวานก็ทดสอบไมค์ได้อยู่แต่ไมค์แบตยังดันหมดนะเดี๋ยวก็เมื่อเช้าก็วุ่นวายกับไมค์เนี่ยสุดท้ายก่อนจะจัดงานก็ใช้ได้ เดี๋ยวขอพี่เลี้ยงสักสองคนช่วยม้วนอะไรนะม้วนผ้าแดงนี่เอาไปให้ช่างนะพอดีเขาจะเอาเย็บใส่นั่นแหละแต่มาจะรออะไรด้วยรอรอเตียงด้วยนะรอเตียงเลยเอาไปยกให้ช่างเลยเขาจะเอาติดอันนั้น ไปที่โน่นลืมไป แล้วก็ถ้าทางโน้นเสร็จแล้วก็ส่งซินเนอร์ยกมาเลยนะยกมาแล้วก็จะได้เริ่มพิธีแสดงสาธิตปฏิบัติ ขออภัย ดี โอเคกลับมาใหม่ ส่วน มุมอะไรนะมุมซ้ายอาตมาเนี่ยจุดลงทะเบียนเนี่ยนะก็ขอเสียงเบาๆหน่อยนะอาตมานี่ไมค์เสียงดังนะดังสู้ไม่ได้เลยนะ ก็ขอเบาๆหน่อยนะตรงมุมนั้นนะเนาะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะใครที่ลงทะเบียนใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้เบาๆหน่อยนะไม่เป็นไรเพราะมาสาย เดี๋ยวจะเที่ยงก็จะมีลงเครื่องมาอีกคนเราคนอนุโลมไป อะไรจะคุยอะไรเนี่ยถ้ามีคลื่นแทรกเนี่ยอาตมาชอบหลุดไปไหนไม่รู้เนี่ยหลุดไปโลกไหนไม่รู้นะกลับมาใหม่ อาตมาจะขอแนะนำตัวนะใครมาครั้งแรกบ้างยกมือขึ้นสิสูงไม่สูงเนี่ยโอ้โห เกินร้อยเลยนะมาครั้งแรกหมดเลยงั้นก็บางคนก็ได้ดูประวัติอาตมาทาง YouTube บ้างอะไรบ้างนะแต่ก็ไม่เป็นไรมาถือว่ามาเป็นการฟังสักรอบหนึ่งนะ อาตมาก็เป็นคนไทยนี่แหละนะอาตมาชื่อพระถนอมฉายาบวชเป็นทีปังคโล ถ้าเป็นนามสกุลโป่งเมีย ที่จริงเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วรอบหนึ่ง โอ้โห ดังสุดเลยสุดท้ายก็ต้องอะไรนะ กลับมาใช้ชื่อ Thanom pongmia อีกแล้วชื่อเดิมนะ ก็เกิดที่อำเภอฝางนะตำบลม่อนปิ่นบ้านบ้านอะไรบ้านหัวนานะม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ อาตมาก็ปรารถนาหลังจากเรียนจบป หก แล้ว อยากจะบวชภาคฤดูร้อน หนึ่งเดือน ก็มีใบปลิวจากวัดไปก็มาบวชที่ศูนย์พุทธธรรมหนองฮ่อเดี๋ยวนี้เขาเรียกสำนักสงฆ์พุทธธรรมหรือว่าอะไรนะ ที่ดอยสุเทพตีนดอยสุเทพ มาบวชแค่ตั้งใจบวชภาคฤดูร้อนเราก็รู้กันนะบวชช่วงปิดภาคเทอมก็บวชเดือนเดียว แต่บวชไปมาบวชมาตั้งแต่อายุสิบสาม จนถึงปัจจุบันก็อายุห้าสิบสองแล้ว ไม่รู้มันผ่านไปไวมากเลย หรือว่าเวลาผ่านไปมันโกหกเหมือนกันนะผ่านไป พออายุสิบสามแล้วก็ถึงเวลาครบเดือนหนึ่งก็หลวงพ่อโยมพ่อก็มารับว่าให้สึกไปเรียนต่ออาตมาเป็นคนไม่ชอบเรียนหนังสือเพราะว่าชั้นชั้นป ห้า ไปหนึ่งชั้นป หก เนี่ยถ้ากลับไปเรียนครูรับรองว่าตกชั้นอีกอาตมาว่าขอบวชหนีบวชไม่ไปเรียนนะสุดท้ายก็ครูก็เออถนอมมันบวชนะก็ปล่อยมันบวชไปต่อแล้วงั้นให้มันผ่านป หก ไปนะอาตมาก็เลยสอบผ่านป หก ไปโดยดี แล้วก็บวชปุ๊บอาตมาบอกโยมพ่อบวชเรียนก็ได้ไม่จำเป็นต้องสึกไปเรียนที่ไหนได้อยากเที่ยวนะอาตมาชอบเที่ยว พอบวชปุ๊บเนี่ยอาจารย์ท่านก็เอาเณรที่อยู่ต่อก็ลงใต้ไปกราบหลวงปู่พุทธทาสไปวันเกิดห้าพฤษภา ยี่สิบเจ็ดพฤษภา ก็ได้ไปเห็นทะลงทะเลอะไรนะได้เปิดหูเปิดตากว้างโอ้โหอันนี้สงแค่บวชเดือนสองเดือนไม่สึกเนี่ยโอ้โห ได้เปิดหูเปิดตาไปถึงใต้เลยถ้าเราไม่บวชเนี่ยไม่มีโอกาสจะไปใต้ในใจคิดขอบวชสักปีสองปีไม่แน่อาจจะได้ไปไกลอีก เราก็อยากไปบวชอาตมานี่ถ้าถามว่าอาตมาบวชมาทำไม ถ้าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยอาตมาบวชมามาบวชเนี่ยก็อยากจะไปเที่ยวอยากไปออกต่างประเทศ เพราะเห็นองค์อื่นเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยก็เป็นพระเนี่ยก็ไม่มีไม่ได้ไปนิพพานนะไม่ได้บวชอะไรเป้าหมายนิพพานก็จะไปเที่ยว พอบวชเสร็จแล้วก็ หลวงพ่อก็ได้สร้างโรงเรียนพุทธเกษตร สองห้าสามหนึ่งก็ได้ตั้งอาตมาบวชสองห้าสองเก้าบางคนก็ยังไม่เกิด แล้วก็สองห้าสามสามหนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อได้ตั้งมูลนิธิพุทธเกษตรด้านนี้เราจะเห็นป้ายมูลนิธิพุทธเกษตรด้านนี้เป็นสถาบันถนอมรหัสชีวิตด้านหน้านี้เป็นศาลานิพพานนิพพานศาลา ไม่เหมือนกันสักที่เลยไม่รู้เป็นอะไรตรงนี้ ก็อยู่ไปช่วยอาจารย์สร้างโรงเรียนพุทธเกษตรประมาณ ห้าปีแล้วก็เรียนมัธยมม หนึ่งมสองมสามปกติเขาเรียนสามปีก็จบนะแต่อาตมาเรียนห้าปีถึงจะจบทำไมเพราะว่าปีแรกๆเนี่ยไม่ไม่ได้เรียนนะก็ไปไป ไป สร้างโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนในป่าในเถื่อนในห้วยไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำก็ต้องอาบน้ำคลองอยู่ที่นู่นห้าปีพอจบ มาสังกัดโรงเรียนคุณโยมวิทยาแล้วก็พอเรียนจบม สาม อาจารย์ท่านก็ได้พาไป ไต้หวัน ช่วงระหว่างห้าปีก็ไปมาเลเซียสิงคโปร์ พอเรียนจบปุ๊บได้ไปไต้หวันไปพอไปไต้หวันปุ๊บเนี่ยเลยติดใจสาวไต้หวันไม่ใช่ลืมไป <laughs> ไม่ใช่สาวไต้หวันไต้หวันไม่สวยหรอกสาวไต้หวันนะไปติดใจอะไรเกาะฟอร์โมซาเกาะไต้หวันเนี่ยนะพอไปดูปุ๊บโอ้โห รู้สึกมันใช่เลยไม่รู้ไต้หวันเนี่ยมีความผูกพันกับอาตมาเลยบอกอาจารย์อาจารย์อยากจะอยู่ไต้หวันไม่อยากจะไปไหนละอาจารย์นี่ก็ให้อยู่พออยู่ปุ๊บอยู่หกเดือนวีซ่าหมดกลับมา มีพระเพื่อนที่ไปบวชพระจีนเนี่ยบอกว่าเนี่ยมีหลวงพ่อองค์หนึ่งต้องการเณรน้อยไปอยู่วัดด้วยเพราะว่าท่านมีวัดไม่มีใครช่วยดูแลไปปัดไปกวาดอาตมาก็เข้าไปอยู่ ไปอาสาสมัครเขาจะเอาสององค์อีกองค์นึงจะส่งไปตามที่อาตมาไปก่อน พอไปอยู่วัดจีนปุ๊บเนี่ยโอ้โหหลวงพ่อเห็นแล้วเราก็คุยภาษาจีนไม่เป็นท่านก็ไปส่งเรียนที่หัวดีหรือเป้าเพื่อเอาวีซ่าต่อ ปีต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือนหรือว่าสองสามเดือนต่อต่อต่อเราจ่ายค่าเทอมเท่าไหร่มันก็เขาก็จะให้วีซ่าแค่นั้น ที่จริงช่วงแรกๆนี่ประมาณหนึ่งเก้าเก้าศูนย์จนถึงปีสองพันเนี่ยอาตมาใช้ ซื้อวีซ่าหรือว่าเราต้องไปเรียนหนังสือเนี่ย เทอมเทอมหนึ่งประมาณ สองเดือนครึ่งนะสิบอาทิตย์นะไปเรียนจากหัวยีหรือเป้าวีซ่ามันได้น้อย ค่าเทอมมันแพงก็เลยไปเรียนเหวินฮวาต้าเส จริงเหวินฮวาต้าเสนี่ตอนหลังนี่มาทราบว่า คุณวิกรมกรมประดิษฐ์นะอมตะนครเขาไปเรียนเหวินฮวาต้าเสเหมือนกันนะเป็นศิษย์สายเดียวกันเหมือนกันนะแต่อาตมาไม่ได้ไปเรียนธุรกิจนะอาตมาไปเรียนภาษา ก็แช่อยู่นั่นนะเรียนอะไรนะอนุบาลประถมมัธยมจนถึงชูชูจีเกาอะไรนะ ระดับต้นระดับกลางระดับปลายกลับมาระดับต้นระดับกลางระดับปลายเป็นอย่างนี้สองสามปีสิบปี เรียนไม่จบสักทีไม่รู้เป็นอะไรนะเพราะว่าต้องการวีซ่าเรียนบ้างไม่เรียนบ้างก็จบอยู่นะพอจบมาสิบปีปุ๊บบางทีพอได้เป็นภาษาปุ๊บเนี่ยช่วงไปไต้หวันเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยอาตมาก็เกิดรถอุบัติเหตุพลิกคว่ำที่ขุนยวงตอนนั้นมาใหม่ๆก็ไปไปกลับๆอุบัติเหตุ ต้องขอบคุณอุบัติเหตุครั้งนั้นนะนะเกือบตายเหมือนกันเพราะว่าโชเฟอร์หลับในนะขับรถเกือบจะถึงเป้าหมายแล้วอีกหกกิโลนะขุนยวง ช่วงระหว่างอะไรนะ ก่อนถึงขุนยวงหกกิโลก็เป็นช่วงที่ เรียกว่าโค้งพับศอกเยอะโชเฟอร์ก็ ไม่เคยขับรถกลางคืนออกที่นี่สองทุ่มไปถึงที่โน่นตีสองก็เป็นเวลาหลับแล้วนะอาตมาก็หลับตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วเขาอาตเขาอาตมาเขาก็หลับไปด้วยขับไปด้วย เกือบไม่มาจะถึงไหมแต่ไม่ถึงเหมือนกันนะเพราะว่าจะลงหลายรอบอาตมาก็สะดุ้งตื่นแล้วอาตมาก็ปลุกเฮ้ยเฮ้ยจอดรถหลับกันเพราะมันมีแต่ป่าแต่เขาก็กลัวผีกันไปกันสองคนนะอาตมาเป็นเณรน้อยอยู่ตรงนั้นนะ เสร็จแล้วก็อะไรไม่กล้าจอดโชเฟอร์ก็ขับไปต่ออาตมาก็หลับต่อหลับต่อแกก็เห็นอาตมาหลับแกก็หลับไปด้วยหลับไปหลับมาเราคิดถึงว่าถ้าหลับแล้วขับรถไปไงก็ลงเหวเลยนะฮะแต่นั้นโชคดีพอจะลงเหวเพราะมันมาตะโกนดังอมิตรพุทธหรือว่าอะไรตะโกนสะดุ้งตื่นพอดีเขาเลยก็หักพวงมาลัยพลิกคว่ำกลางถนนเลย ดังนั้นท่อเนี่ยท่อประปาเนี่ยไปประมาณเต็มหลังรถหกล้อเลยขอบคุณรถพลิกคว่ำครั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยจัดก็ได้หมอไวๆถ้าเสียงมันรบกวนไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัดก็ได้ เดี๋ยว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 คุยจบค่อยจัด อ่าพอรถพลิกคว่ำครั้งนั้นทำให้อาตมาชีวิตเปลี่ยนเลยนะอ่าเปลี่ยนเลยไปถึงกลับไปไต้หวันนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนแล้วก็เสร็จแล้วก็ไหล่ยกไม่ขึ้นไหล่ติดในนี้มีคนหนึ่งไม่รู้ไปนวดไปบีบอะไรมาไม่รู้ว่าไปอุบัติเหตุนอนทับมาไหล่ยกไม่ขึ้น เลยไปหาหมอนะตอนนั้นไปอยู่วัดจีนอาจารย์หลวงพ่อท่านก็พาไปหาหมอเสร็จพอไปหาหมอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไปหาหมอไม่รู้กี่หมอไม่เข้าสักที สุดท้ายไปเจออาจารย์เซี่ยซิ่งหยางเป็นอาจารย์องค์แรกที่จะมาถือว่าเคารพนับถือว่าโอ้สุดยอดเลยจริงนั้นนะเป็นอาจารย์ที่เป็นไคโรแพรกติกเขาเรียกว่าจัดไม่ถึงสิบนาทีนะดึงคอกคักคอกคักคักเอ้ยกระดูกมันเข้าที่แล้วบางทีมันไม่ใช่เป็นแค่กระดูกหัวไหล่นะมันเป็นที่คอด้วยนะเพราะตอนรถลงเนี่ยหัวมันกระแทกอะไรเราเขาจัดหัวไหล่แต่มันไม่ได้จัดคอมันก็ไม่หายเหมือนกันนะพอจัดปุ๊บหายเลยสองสามครั้งอาตมาเลยติดใจเลยนะติดภาพภาพในติดใจเลยในนาทีนั้นเลยเออ เราเจ็บมาป่วยมาเนี่ยหาหมอเป็นไม่รู้กี่สี่ห้าหมอเป็นไม่รู้กี่ปีไม่หายไม่เจอหมอดีๆสักทีเลยพอไปเจอหมอที่หายปุ๊บเนี่ยเลยอธิษฐานจิตเลยอยากจะเรียนวิชานี้แหละ อยากจะเรียนวิชานี้ที่อยากจะเรียนวิชานี้ไม่ใช่เลยเอาหนึ่งดูแลตัวเองอันที่สองที่จุดเริ่มต้นก็อยากจะมาดูแลพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเพราะว่าพี่น้องทางบ้านอาตมาเนี่ยอาตมาเป็นชาวสวนทำลิ้นจี่ทำส้ม ตอนนี้ก็เริ่มปลูกทุเรียนอีกแล้วไม่รู้น้องชายไปปลูกทุเรียนเป็นอาชีพทำสวนก็มีปัญหา เนี่ย ชาวนาชาวสวนก็เป็นปกติเรื่องปวดหลังปวดเอวตั้งจิตอยากจะมาดูแลแค่ญาติเท่านั้น พอเรียนไปปุ๊บอาจารย์ว่าเอาเบอร์โทรกับอะไรนะ โทรศัพท์ติดต่อไว้ หลังจากทิ้งไว้ประมาณสัก สามเดือนท่านโทรกลับมาบอกว่า <coughs> เนี่ยจะเปิดคอร์สเรียนเนี่ยจะมาไหมอาตมาก็เออก็รีบไปสมัครพอไปคนเดียวปุ๊บเขาเห็นเราเป็นพระไทยตอนนั้นอาตมายังเป็นสามเณรไทยอยู่นะ อ่าก็เขาว่าคุณเป็นคนไทยเนี่ยคุณมาคนเดียวไม่ได้คุณต้องไปหาเพื่อนมาอีกเกิดคุณเป็นอะไรคุณกลับไปไม่มีใครช่วยคุณนะคุณมีแต่ช่วยคนอื่นอาตมาก็ไปหาพระเพื่อนเลยมาชื่อสำเภานะสำเภาแต่ตอนนี้สึกแล้วสึกแล้วเป็นครูอยู่ที่ โคราช ไปเรียนด้วยกันตอนนั้นอาตมาเคยคุยในเฟซแล้ว รอบเนี้ยหลายคนเลยนะโอ้โหสมัครสมัครมาพอมีข่าวว่าหมอสังสิทธิ์บอกว่าอบรมฟรีโอ้โหคนมากันเต็มเลยสมัครกัน สามวันเนี่ยเจ็ดสิบกว่าคนแล้วนะวันที่สี่ที่ห้านี่อาตมาปฏิเสธเลยแต่สุดท้ายอาตมาบอกให้คุณหยกว่าไม่ต้องไม่เป็นไรรับไปสักร้อยหนึ่งก็ได้เจ็ดสิบสองคนเนี่ยเดี๋ยวมันมาไม่ถึงหรอก พอรับไปรับมารับไปประมาณเกือบร้อยห้าสิบยกเลิกไปประมาณสามสิบกว่าคนแต่ที่มาเนี่ยไม่ได้สมัครหรอกมาสมัครดำน้ำมาหมดเลยว่าไอ้ที่สมัครนี่ไม่มาเยอะเลยน่าจะเกินครึ่ง ก็นี่แหละเป็นเหตุก็เหมือนกันที่อาตมาเรียนสมัยนั้นอาจารย์ท่านก็มีกุศโลบายเหมือนกันพระเนี่ยท่านให้เรียนฟรีหมดเลยท่านไม่ไม่เก็บค่าใช้จ่าย รุ่นนั้นอาตมาเป็นรุ่นสิบนะหนึ่งเก้าเก้าสี่ สามสิบปีพอดีเลยก็ถือว่ารอบนี้ก็เนี่ยช่วงประมาณเดือน ตุลาวันสิงหาเนี่ยถือว่าครบสามสิบปีที่อาตมาเรียนนวดถนอมนวดจากกระดูกที่ไต้หวัน อาจารย์ท่านมีสโลแกนยังไงเอาพระมาเรียนเนี่ยบางทีเฮ้ยมีกิจนิมนต์ไปรับซองกับไปเอาซองอ่ะมีงานวัดงานสวดงานอะไรไปรับงาน ส่วนเรียนเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนอาจารย์ท่านเลยกุศโลบายว่าพระมาเรียนก็ต้องเก็บตังค์เหมือนกันเก็บมัดจำกันสามหมื่นห้าสามสิบปีที่แล้วสามหมื่นห้าก็ประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ถ้าช่วงนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่แต่ถือถามอาตมาว่าสมัยนั้นอ่ะ หนึ่งเก้าเก้าสี่อาตมาเป็นสามเณรน้อยสามหมื่นห้าอาตมาหานี่ก็คือขึ้นคอเหมือนกันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะสามหมื่นห้านี่อาตมา กระดิกเยอะเดี๋ยวสามหมื่นห้ามาแล้ว แต่เพราะว่าอาตมามีความรู้เยอะแล้วตอนนี้เมื่อคืนนี้ก็นั่งไปด้วยนวดไปด้วยได้มาแล้วร้อยพันได้มาเกือบพันบาทถอดรหัสชีวิตก็ง่ายๆก็ไม่มีปัญหาบางทีจะ อยากอยากได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเด็ดนิ้วมาได้แล้วแต่เมื่อก่อนในสามหมื่นห้านี่ยากเหมือนกัน กว่าจะได้นี่ก็เก็บหอมรอมริบไปเรียนสองคน องค์นั้นไม่มีสตังค์เหมือนกันอาตมาก็ต้องออกให้โอ้อาตมาสวดมนต์แหบพรนะต้องเก็บมาเจ็ดหมื่นกว่าบาทเพื่อไปอยากจะเรียนวิชานี้ เจ็ดหมื่นกว่าบาทแล้วก็เรียนสามเดือนไม่ได้เรียนห้าวันนะสามเดือนไม่ได้เรียนทุกวันเรียนเสาร์เสาร์อาทิตย์ประมาณสามเดือน พอจะมีกิจนิมนต์แล้วก็ต้องสละทิ้งหมดเพราะกลัวอาจารย์จะยึดตังค์เลยก็จะเป็นต้องไปเรียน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 จนจบสามสิบ สามสามเดือนพอจบคอร์สปุ๊บอาจารย์ท่านก็เอาเงินคืนให้โอ้อาตมา ศรัทธามากอาจารย์อาตมานึกว่าอาจารย์จะโกงอาตมาไป ทีหลังไม่โกงคืนให้หมดก็ดีใจด้วยโอ้ที่อาจารย์ที่นี่แหละก็ถูกเหมือนกับมัดมือชกเหมือนกันถ้าพูดตรงๆเลยถ้าไม่มัดจำอาตมาสามพันห้า สามหมื่นห้าตอนนั้นน่ะอาตมาไม่มีวันนี้นะเรียนไม่จบด้วย ของเราเนี่ยโอกาสดีมากเลยนะคือว่าไม่ได้ มัดจำไม่ได้เลยอาจจะมาสมัครก็สมัครยกเลิกก็ยกเลิกง่ายๆออกจากกลุ่มไป แต่ต่อไปเนี่ยที่จริงเป้าอาตมานี่ต่อไปในอนาคตอาตมาก็ตั้งเป้าไว้ประมาณสักสามหมื่นห้า สามหมื่นหกนักมากกว่าอาจารย์สักหมื่นพันหนึ่งแต่เก็บไม่ลงสักทีนะแต่เก็บเก็บมาแล้วจากหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสามพันหกสามหกพันสามพอหกพันสามนี่หายหมดเลยไม่มีใครมาเลย แต่พอเก็บสตางค์ก็โอ้โหมากันเพียบเลยนะอาตมาก็ไม่รู้นะแต่ก็ที่จริงแล้วอ่ะ ก็เป็นอย่างเงี้ยก็สอนมาก็อาตมาเรียนมาเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรนะเอามาดูแลคุณพ่อคุณแม่ตอนหลวงพ่อยังอยู่มาดูญาติพี่น้องมาดูพระที่วัดเป็นอย่างเงี้ยประมาณสิบกว่าปีนะตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าสี่จนเป็นประมาณปีสองพันสี่ สองพันต้นๆอ่าแล้วก็ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ยเห็นแล้วบางทีเนี่ยโยมพ่อโยมพ่อมอไซค์ล้มคอเคล็ดพี่ชายไปเตะฟุตบอลขาหักหลานฝึกขับมอเตอร์ไซค์ขับจักรยานขาหกล้มขาหักแข้งหักตระกูลปงเมียเนี่ยหรือว่าตาญาติอาตมาหลานหลานอาตมาเราไปถามเนี่ยไม่มีใครไม่กระดูกหัก มีแต่กระดูกหักสงสัยเนี่ยเพราะอาตมาไปเรียนกระดูกเนี่ยแล้วก็ลูกหลานเนี่ยมีกระดูกหักหมดเลย หรือเปล่าไม่รู้นะบางทีคือว่าเป็นโรคกรรมอะไรไม่รู้นะเพราะว่าตั้งตั้งใจจะมาเรียนคือว่าคนที่เราจะรักษาดูแลก็คือว่าตระกูลเราก่อนพี่น้องเราก่อนแต่พอ พอมาเจอกระดูกหักกระดูกแตกกระดูกร้าวอะไรพวกเนี้ยก็ช่วยไม่ได้นะเราก็ต้องให้เขาไปหาหมอเข้าผงเข้าเฝือกเพราะเราไม่ได้เป็นหมอเราก็รู้ว่าแค่เป็นหมอจากกระดูกหมอนวดแค่เอากระดูกเคลื่อนเนี่ยเข้าได้ ก็เป็นอย่างบางทีเขาต้องรอแต่มาปีหนึ่งกลับมาครั้งหนึ่งปีหนึ่งกลับมาสองครั้งโอ้ก็จะรอนี่ทรมานนะคนที่เจ็บที่ป่วยจะรอหมอมานี่นี่สุดท้ายอาตมาเลยมีไอเดียเอ๊ะเอาวิชาความรู้เนี่ย เอามาถ่ายทอดให้ลูกหลานพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนี่ก่อนให้เขาดูแลกันเองจุดเริ่มต้นก็ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ยช่วงมีนาเมษาตอนนั้นปิดเทอมก็ประกาศเลยว่าใครอยากจะเรียน นวดถนอมสุขภาพหรือว่าสมัยนี้เราเรียกว่านวดถนอมสุขภาพนะเมื่อก่อนอาตมาบอกไปประกาศเต็มตัวเลยประมาณบอกว่าเรียนไคโรแพรกติกจากกระดูกตอนนั้นในเมืองไทยยังไม่มีนะแต่ตอนนี้มันมีเยอะแล้วเราใช้คำนี้ไม่ได้ ก็มาเรียนปกติเนี่ยอาจารย์จะมัดจำค่าเรียนใช่ไหมแต่อาจารย์อาตมานี่กลับกับอาจารย์อาตมาเวลาเรียนเลยอาตมาจะไม่ทำตามอาจารย์อาตมาจะสวนทางอาจารย์นี่มัดจำแล้วให้นักเรียนมาเรียนแต่อาตมาเนี่ยจ้างเรียน จ้างเรียนน้องชงน้องชายหลานอาตมามาเรียนกันเลยรุ่นพวกเรานี่โชคดีนะไม่ได้จ้างมาเรียนนะมีใครโดนจ้างมาเรียนบ้างรุ่นอื่นเนี่ยมีพ่อแม่จ้างมาเรียนด้วยนะ จ้างมาเรียนเลยแต่รุ่นนี้นะไม่มีใครจ้างเรียนเพราะว่าเรามาให้เรียนฟรีให้เรียนแล้วแต่กำลังศรัทธา จ้างเรียนปกตินี่อาตมากลับมาเมืองไทยอาตมาก็จะใส่ซองกระเป๋าแจกหลานเพราะว่าอยู่ต่างประเทศมีเงินเยอะ ทำงานสวดมนต์อะไรเงี้ยแป๊บเดียวประมาณละสี่สามห้าพันแป๊บเดียวก็ได้แล้วกลับมาก็ใส่ซองแจกแจกแจกลูกหลาน เริ่มที่ถอนหายใจมาเขามาก็รอตังรอเปล่าเราปีนั้นอาตมาเลยมีสโลแกนอ่ะใครมาเรียนเนี่ยถึงจะแจกตังแจกซองเพราะว่าโอ้จะแจกซองคนละเท่านั้นเท่านั้นเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยไม่ไปทำงานทำการกันเลยมาเรียนกับอาตมาหมดเลย กุศโลกายไปนี่ก็ดีเหมือนกันนะต่อไปถ้าอาตมาอยากจะนักเรียนสักพันหนึ่งเนี่ยแจกสตังค์คนละร้อยเก้าเก้าเราลองคนมาเรียนเยอะเลยนะไม่ต้อง แจกตังสอนจบไปปุ๊บ นักเรียน เหลือแค่สิบคนที่ตั้งใจเรียนจริงๆแต่ที่เหลือนั่นน่ะสามสิบกว่าคนน่ะมาเอาเลยนะมาเอาอังเปาไม่ตั้งใจเรียนแต่มาเลยประกาศเลยตั้งแต่นั้นว่าให้ญาติพี่น้องอาตมาไม่สอนอีกละเพราะสอนครั้งหนึ่งเนี่ยอาตมาต้องจ่ายคนละสองพันสามสิบคนก็หกหมื่นอาตมาเลยไม่สอนละญาติพี่น้องตัดเลยไม่เอาละพอละพี่น้องไม่สอนเอาแต่เงินเงินเงินแต่แบมือเอาเงินเงินอย่างเดียวไม่เอาวิชาความรู้เงินอาตมาให้สองพันเนี่ยไม่เกินเดือนสองเดือนก็กินหมดละแต่วิชาความรู้เนี่ยถ้าอาตมาให้เราห้าวันเจ็ดวันเนี่ยเราสามารถเอาไปเลี้ยงชีพเราได้ทั้งตลอดชีวิตเลย เราอาตมาเลยก็ตัดขาดเลยญาติพี่น้องไม่ให้ไม่สอนเท่านั้น แล้วก็ อาตมาก็กลับมาช่วยอาจารย์ชัยยศอาตมาอีกทีหนึ่งประมาณปีสองพันสองพอดีท่านเริ่มจัดคอร์สธรรมชาติบำบัดดูแลผู้ป่วยมะเร็งท่านเห็นไปพักพาพระเดินธุดงค์รอบเกาะไต้หวันจะไปพักที่วัดอาตมาอยู่เสร็จแล้วก็อาตมาก็จัดให้กระดูกให้พระเลยพระคุณเจ้าที่มาพักวัดหกสิบกว่ารูปท่านเลยว่าโอ้ไอ้ถนอมนี่สิบปีไม่เจอนะตอนนี้คงอะไรนะพยอะไร พลังอะไรนะวิทยายุทธมันเยอะเนี่ยโอ้เป็นเรียนจากกระดูกมาเป็นท่านจัดคอร์สบำบัดที่มาเลเซียสิงคโปร์ที่ประเทศไทยอันเนี้ยท่านก็จะเชิญอาตมาบอกว่าออกตั๋วให้ นี่มาก็ซื้อตั๋วเครื่องบินมาแต่บินกลับไปถ้าจัดคอร์สเสร็จแล้ว ติดลบไม่ได้สตังค์อาตมาก็ออกตั๋วฟรีๆมาก็กลับไปก็ไม่ได้สตังค์สักบาทเลยไม่ได้ค่าตั๋วด้วยเสร็จแล้วอาตมาได้ใจคนเพราะอาตมามาดูแลคนรักษาคนไม่ได้คิดสตังค์แต่เราได้รู้จักคน เรารู้จักคนมาเลเซียสิงคโปร์มากลับมาช่วยท่านประมาณปีสองสองจนถึงประมาณปีสองพันเก้า ก็รู้ได้แล้วก็ได้กลับมาช่วยท่านอีกทีแล้วพอมากลับมาช่วยท่านปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มจะถูกสโลแกนที่เราตั้งใจเรียนวิชาความรู้มาเนี่ยอยากจะมาช่วยพ่อแม่พี่น้องพระคุณเจ้าตลอดจนถึงญาติโยมอะไรที่มีบุญด้วยกันเลย ก็เป็นอย่างเงี้ยดูแลมาจนปีพศสองพันหก ก็ได้มีกลุ่มชาวอโศก สองพันสี่กันกลุ่มชาวอโศกเนี่ยบ้านเรียกว่าไพศาลีอโศกไปเที่ยวไต้หวันที่จริงตั้งแต่ปีสองพันเนี่ยพระอาจารย์ลัคโนเนี่ยท่านก็จะไป ตอนนี้เป็นทิศลัคโนแล้วนะท่านก็จะพากลุ่มชาวอโศกไปศึกษาแพทย์ทางเลือกที่ไต้หวันถ้าเราทราบหมอเขียวหรือว่ากลุ่มอโศกทั้งหลายเนี่ยนะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาล ก็ได้ไปพักที่วัดอาตมาอาตมาก็พาทัวร์รอบเกาะไต้หวันเป็นทัวร์สุขภาพศึกษาก็ได้เรียนรู้แบบนี้ แล้วเสร็จแล้วก็ มาปีคศสองพันหกก็ได้มามีลูกศิษย์อะไรนะอโศกเนี่ยไปเรียนที่เข้าเรียนที่วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธรวสส รอบนี้ก็มีอาจารย์มาไม่รู้อาจารย์อยู่ตรงไหนไม่รู้อาตมาจำหน้าไม่ได้เพราะขาวหมดเลย อาจารย์อะไรไม่รู้มาจากวสสแต่เพราะว่าน่าจะไม่กล้ายกมือนะเป็นอาจารย์อาตมาอยู่ตอนนี้ มาเรียน ที่นั่นแล้วก็แล้วก็เอาเอาศาสตร์เรื่องการจัดกระดูกเนี่ยจัดในวิไลจนเป็นที่อาจารย์หรือว่าคนรู้จักหมดเลยแล้วเสร็จแล้วก็เขาก็อยากให้นักเรียนเนี่ยสอนแต่นักเรียนเนี่ยเป็นนักเรียนมาสอน ไม่ได้ เพราะว่าอาจารย์อาตมาอยู่ไต้หวันเขาบอกว่าเขาเลยไปเชิญอาตมามา อาตมาก็ <coughs> ไม่ ไม่กล้าสอนนะความรู้แค่หาอื่นก็ให้อาตมามาสอนมหาลัยอาตมาก็ไม่ได้จบด็อกเตอร์อะไร เสร็จแล้วก็ไม่ตัดสินใจพอปลายปีปุ๊บมาเรียนรหัสชีวิตเสร็จแล้วมารู้เข้าใจตัวเองว่าอาจารย์ที่สอนรหัสชีวิตบอกว่าคุณเนี่ยเป็นพระไทยเนี่ยคุณมาอยู่ไต้หวันเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้คุณก็เป็นลูกวัดเหมือนเดิมเป็นแค่ผู้อาศัยคุณต้องกลับมาเมืองไทยมาระเบิดที่เมืองไทยให้ดังๆกันแล้วคุณถึงจะไปต่างประเทศไปที่ไหนเขายอมรับ เอ๊ะแต่มาก็ที่แรกไม่มั่นใจนะปีสองพันอ่ะไหนๆก็ไหนๆละอาจารย์ที่บอกว่ารหัสเราชีวิตเราต้องมาเป็นผู้ถ่ายทอดเอาความรู้มาให้ทางนี้เลยก็ตัดสินใจมาเลยรับปากทางวิไลมาสอนรุ่นหนึ่งนะของวิไลเป็นนักเรียนรุ่นที่สี่อาตมาก็ถือว่าไปเปิดคอร์สประมาณปีเขาก็เปิดตัวที่วิไลเป็นทางการ พอเปิดตัวคณะปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนรู้จักอาตมาและตาหน้าอาตมาเป็นพระอาจารย์ถนอมจักรกระดูกตั้งแต่ปีนั้นละสองพันหกถ้าใครเริ่มตั้งแต่เรียนประมาณปีคศสองพันหกเนี่ยก็ถ้ายี่ประมาณสิบแปดปีที่แล้วนะก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาลูกเหลนรวมพวกเราที่นั่งอยู่ในนี้ด้วยนะอาจารย์ศรีไพรนี่ก็เป็นลูกศิษย์อาตมารุ่นตราดนะรุ่นจังหวัดตราดที่อาจารย์ อาจารย์สิทธิ์นะเรียนรุ่นนั้นแล้วก็ตามมาเรียนที่เชียงใหม่บ่อยๆรุ่นแรกๆเนี่ยคุณเจ๊นงอะไรนะเจ๊หมวยอะไรเนี่ยก็จะเป็นพวกเราจะเป็นลูกเหลนแล้วนะที่มาเรียนวันนี้คือว่าอาตมาได้มาพบรุ่นเหลนแล้ว ลูกหลานเหลนหลนไม่รู้มีหลนบ้างหรือเปล่านะหลนหลนมาหลนมา ก็พอสอนปุ๊บเนี่ยสองพันหก เนี่ยก็ ทางศิษย์วสสรุ่นที่สี่ก็รวมตัวกันมาปีคศสองพันเจ็ดเพราะว่าไปสอนที่นั่นเสร็จแล้วอะไรนะติดใจเรื่องรหัสชีวิตไม่ได้ติดใจจากกระดูกหรอกเพราะว่าอาตมาแถมรหัสชีวิตให้สองคืนไปพักสอนสามวันพอสอนไปปุ๊บมีใครสนใจเรียนรหัสชีวิตแบบยกมือหมดเลยเลยก็สอนให้สองคืนพอสอนสองคืนปุ๊บกันว่าหอมปากหอมคออะไรก็รวมตัวกันมา มีคนหนึ่งนะทักอาตมาทาง Messenger เอ็ม เอส เอ็น อาจารย์เป็นอะไรบ้างอาจารย์เรียนอะไรบ้างโอ้โหถามเหมือนนักข่าวสัมภาษณ์เลยพอรู้ว่าอาตมามีเรียนเยอะอาจารย์อยู่ไต้หวันทำงานได้วันละเท่าไหร่อาตมาว่าสวดมนต์ได้วันละห้าพันอ่าดังนั้นนิมนต์อาจารย์มามาเอาความรู้มาถ่ายทอดให้วันละหมื่นอ๋ออาตมาก็เกาหัว อีคิวสั่งแล้วคิดดูก่อนนะ คิดดูก่อนโอ้ถ้าไต้หวันเดือนละห้าพันแต่ที่นี่เดือนละหมื่นนะถ้าเป็นพวกเราพวกเราจะอยู่ไหนดี อาตมาว่าต้องเลือกเมืองไทยดีกว่า เลือกหมื่นหนึ่งก็แล้วกันนะก็กลับมา รุ่นศิษย์รุ่นสี่ก็รวมตัวกันมายี่สิบสองคนมาอยู่ตำหนักแดงตำหนักนั้นมันกำลังเสร็จใหม่ๆไม่มีอะไรสักอย่างโต๊ะตั่งเตียงอะไรไม่มี ก็มาสอน ครั้งแรกที่เนี่ยรุ่นยี่ สองศูนย์สองเจ็ดช่วงมิถุนาพอสอนจบปุ๊บหลวงพ่ออาตมาก็บ่นให้นักเรียนฟัง พอขาดทุนเพราะหลวงพ่อหานะจะตู้นี่ทำอะไรไม่รู้ขาดทุนไม่ได้สตังค์จัดทำไมเนี่ยมันเหนื่อยเปล่าๆอาตมาก็ไม่เป็นไรหลวงพ่อมันขาดทุนคืออะไร ลูกศิษย์ได้ยินก็ว่าขอแก้ตัวจัดรุ่นสองอีกก็ขาดทุนอีกเหลือโต๊ะเหลือตังเหลือเก้าอี้นะเก้าอี้ก็เหลือแต่โครงเนี่ยอาตมาไม้อัดมาเปลี่ยนหลายรอบแล้ว เก้าอี้ก็พังไปหมดละ ก็ไม่มีอะไรจัดรุ่นสามอีกพอจัดไปจัดไปทั้งหมดรอบแรกเนี่ยหมดจัดไปทั้งหมดสามสิบหกรุ่น พอเจอรุ่นสามหกปุ๊บ
ถูกสั่งปิดตำหนักเลย
แต่มาเลยก็ประมาณสองศูนย์หนึ่งสี่เลยหยุดไปพักหนึ่งนะสองปี หมดหมดอารมณ์เลยก็ ไปนั่งร้องเพลงของอะไรนะเห็นไหมทำดีที่สุดแล้วอะไรนะ <laughs> ไม่มีคนเห็นใจทำดีที่สุดแล้วอะไรนะไปนั่งร้องเพลงนะ
แบตหมดได้ยังเนี่ยกดใหม่สิ
น่าจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ทำดีที่สุดแล้วไม่อยากจะอยู่เมืองไทยแล้วรถตู้ก็ขายอะไรเตียงเนี่ยขายหมดเลยกะจะหนีไปอยู่กับปู่เณรคำที่อะไรนะ เพราะอเมริกาแต่สุดท้ายก็ ยังไงมีคนยังคิดถึงรักอาตมาอยู่นะขออาตมากลับมาอาตมาก็เลยกลับมาอีกประมาณปีสองศูนย์หนึ่งแปด ก็มาเริ่มจัดคอร์สใหม่อีกทีหนึ่งนะคอร์สถอดรหัสชีวิตเพราะว่านวดถนอมสุขภาพหรือว่าจัดกระดูกอาตมาก็ไม่สอนนะจะใส่ใน